Oliver Sykes แห่ง Bring Me the Horizon มาหาอาจารย์ก่อนหนึ่งวันที่จะขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อ คนที่เขามาเล่นคอนเสิร์ตเขาต้องมีการซ้อมมีการเตรียมตัวเตรียมงานวันนั้นมารอสองชั่วโมง
สตีเวนซีกัลก็มาไบรอันฟิลิปเป้อย่างเงี้ย
แจสซี่แบดฟอร์ดครอบครัวมิตเตนเดอร์มาทั้งครอบครัวเลย
อ่าสิ่งที่เขาจะได้จากอาจารย์คืออะไรเขาเขารู้ได้ไงอะครับอาจารย์
ส่วนใหญ่เขาให้เกียรติกันนะเขาจะรู้ว่าไม่อนุญาตให้สักตามลายที่เขาเลือกแต่เราจะเป็นคนเลือกให้เขา สักจนเต็มหลังสิบคนก็ไม่เหมือนกันสักคน เอาความทุกข์ของเขามาให้เราฟัง เอ้า
อืม
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
อืม
เขาเอาประสบการณ์ของเขามาเล่าให้เราฟังฟรีๆเลยนะ
นี่อาจารย์เจอประจำเลยฮะ
ใช่
สวัสดีครับชาวบราเตอร์คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสักยันต์ไทยอีกแล้วนะแต่มันมีเหตุผลเพราะว่าล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตาม Oliver Sykes แห่ง Bring Me the Horizon เนี่ยมาสักที่เมืองไทยแล้วมาสักหนึ่งวันก่อนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย และคนที่เขาสักด้วยนั่นก็คืออาจารย์เหน่งอ่อนนุชนั่นเองฉะนั้นวันนี้นะเราอยู่ที่นี่เลยนะครับคุ้มมันตรารักนะอ่าใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะนี่เขาจะมีภาพ นี่นะครับ จิตรกรรมฝาผนังที่อ่อนนุชสามสิบนะ ก่อนหน้านี้มีคนตาบอดนะครับพิการทางสายตาเนี่ยมานัดอาจารย์อาจารย์ก็เลยก็เลยสักให้ให้ให้คนตาบอดคนเนี้ย นะอาจารย์ก็บอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะทำให้เพื่อให้เขามีเอ่อเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะอาจารย์ก็จะมีเคสอย่างนี้แหละนะในการที่ที่จะสักให้ฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวเราไป ถ่ายนะฮะที่อาจารย์สักอยู่แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ต่อเลย
พี่ปอลองหลับตาจาก
ครับผม
จากทางเซามานี่ได้ไหม
อืม แล้วก็มา
หลับตา
หลับตามาหลับตาแล้วขึ้นรถเมล์มา <laughs> สุดยอด
คนไทยยังโทรแล้วโทรอีก <laughs> มันก็ขนาดนี้
เออคนถามทางแล้วถามทางอีก Google Map ก็มีไม่ใช้
ได้มีโอกาสนะฮะพูดคุยอาจารย์เหน่งอ่อนนุชครับอาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บผมคือต้องเกริ่นให้ฟังก่อนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอ่ะเคยไปสัมภาษณ์ฝรั่งอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟเขานี่คือแบบว่าชื่นชมอาจารย์มากๆพูดถึงใคร
ถ้าพูดมานี่ว่ารู้เลย ไม่ไม่เชิงฝรั่งหรอกจะเป็นคนที่คนปากีสถานครับใช้ชีวิตอยู่บนเกาะมาลดีฟแล้วก็
ปะปากีอ่าใช่ใช่ ครับ
หลงรักเสน่ห์ในเมืองไทย เขาชื่นชอบผม ผมมันนับถือเขามากเลย เขามาเปิดร้านกาแฟใหม่ๆ
ครับ
ไหนจะหาทำเลในความที่เป็นคนต่างชาติ
อืม
เปิดร้านใหม่ๆไม่มีคนหรอก
อืมอืมอืม
แต่ชีวิตเขาคือกาแฟ เขาชงกาแฟ
อืม
เขาถ่ายรูปกาแฟ ร้านเขาก็ไม่ได้มีมุมอะไรให้ถ่ายเยอะแยะหรอก ร้านเล็กๆตอนแรกนี่เปิดนะร้านเล็กๆตอนนี้ร้านเขาใหญ่มากแล้วลูกน้อง
ครับ ครับ
ยี่สิบ คน เขาก็ถ่ายเพียรถ่ายลง ไอ จี ทุกวัน
อ่า
จนทุกวินทุกวันนี้ดัง ซึ่งกาแฟเขาไม่เหมือนใคร
อืม
อร่อยจริงครับ
เขาสักยันต์แบบทั้งตัวเลยนะอาจารย์ยกเว้นหน้า
ทั้งตัวใช่ใช่
ยกเว้นหน้า
ถ้าผมบอกจะสักหน้าให้เขาเขาคงสักแหละ
<laughs> โอเค
ครับผม
อาจารย์เอาจริงนะอาจารย์หนุ่มมากเลยอ่ะ
ครับ
เป็นอาจารย์สักยันต์ที่ดูเข้าถึงง่ายมาก
ก็ความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ย
อืม
ความที่เป็นอาจารย์คนหนึ่งต้องวันหนึ่งอาจจะต้องเจอคนเยอะ
ครับ
ก็อาจจะมีความเครียดทำให้ออกแสดงออกทางสีหน้า แต่ตัวตัวผมเองเนี่ยผมมีความสุขที่ได้ทำตรงนี้เอ่อปีนี้อายุ สี่สิบเจ็ดละสักมาเกือบ ยี่สิบ ปีละมีความสุขเราตื่นเช้ามาไหว้พระสวดมนต์เดี๋ยวก็มีคนมาหาเรา
ครับ
เอาความทุกข์ของเขามาให้เราฟัง เอ้า
อืม
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
อืม
เขาเอาประสบการณ์ของเขามาเล่าให้เราฟังฟรีๆเลยนะ
นี่อาจารย์เจอประจำเลยฮะ
ใช่
<laughs> ครับ
แต่ถ้าบางคนเขาคิดว่า โอ้โหวันๆต้องเจอแต่ใครก็ไม่รู้มาเล่าเรื่องลบทุกวันทุกวันทุกวัน
เออ อืม
จิตใจเราก็จะลบไปด้วย แต่ผมกลับคิดว่าผมกำไรที่ได้ฟังเรื่องนี้ฟรี
ครับ อ่า
แล้วผมก็เก็บมาไว้ในใจโดยที่ผมไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยง
ใช่ไหม
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ของคนอื่น
ใช่
ที่อาจารย์ได้รับรู้แล้วก็อย่าไปเครียดกับมันช่วยเขาได้ก็ช่วยเขา
ครับ
Oliver Sykes แห่ง Bring Me the Horizon มาหาอาจารย์ก่อนหนึ่งวันที่จะขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า
เออ
คนที่เขามาเล่นคอนเสิร์ตเขาต้องมีการซ้อมมีการเตรียมตัวเตรียมงาน
อ่า
วันนั้นมารอสองชั่วโมง
เออ
<laughs> รู้สึกผิดมากจำเป็นเพราะเราเราเรามีคนเดียวอาจารย์เหน่งมีคนเดียวในโลก เราก็ยังติดสักอยู่ลูกค้าอยู่แล้วคิวของเขายังมันยังไม่ถึงไง
ครับ อืม โอลิเวอร์เนี่ยเขาสักอะไรอาจารย์
ผมให้ยันที่เกี่ยวกับการงานเขา ทุกคนที่มาสักกับผมเนี่ยผมก็จะต้องถามก่อนว่า
ครับ อ่า
ประกอบอาชีพอะไร ถ้าบางคนไม่สะดวกจะบอกก็ไม่เป็นไร หรือต้องถามเขาว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตขาดเหลืออะไรชีวิตที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ย
อืม
ขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมจะไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดมาเป็นตัวทำนาย เพราะ ผมไม่เชื่อโหราศาสตร์ผมไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเรียนโหราศาสตร์
ครับ
พม่าสายอาจารย์ดวงสุริยเนตรเรียนโดยท่านอาจารย์ชำนาญนะครับก็จบหลักสูตรมาผมเชื่อว่าการกระทำของเราเนี่ยมีผลต่ออนาคตอยู่แล้ว
อืม อืม คือเอากันไปว่าตอนนี้คุณทำอะไรอะ
คุณผ่านอะไรมาคุณต้องการอะไรครับ
ผ่านอะไรมา แล้วก็ทำงานอะไรอยากได้อะไรอยากจะเกื้อหนุนเรื่องอะไร
ใช่ เราก็ส่งเรื่องนั้นไป
โอเค
อย่างเขาบอกเป็นนักร้อง
ครับ
ต้องการให้คนชอบเยอะๆบ้านเราสมัยก่อนก็มีคณะลิเกคณะโขนละครต่างๆเรื่องของลายยันต์ต่างๆหรือหัวโขนที่สวมลงไปเป็นหัวโขนปู่ฤาษีเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ก็มาจากนาฏยศิลป์ซึ่งแสดงให้คนหมู่มากดูเริ่มมาจากในรถในวังด้วยซ้ำทีนี้เราประยุกต์เขาเป็นนักร้องไปคอนเสิร์ตเพลงร็อกหรืออะไรก็แล้วแต่หน้ากากเดียวกันก็คือแสดงให้คนดู
อืม อืม อ่า อื
ผมก็เลยให้ณเข้าหาไป
ม ณอะไรนะอาจารย์
ณเข้าหา
ณเข้าหาเหมือนมีคนเข้ามาหาอย่างเนี้ย
ครับ ใช่เข้ามาส่งพลังด้านบวกเข้ามาเข้ามานิยมชมชอบในตัวเขามันจะมีตัวคาถาที่ต่อต่อลงมาด้วยอันนี้ผมเสริมให้
โอเคอันเนี้ยณเข้าหาเนี่ยมันเป็นยันของอาจารย์เลยหรือเปล่าหรือว่าณเข้าหาเป็นยันไทยอยู่อยู่แล้ว
ครับ เป็นยันในสายเฉพาะครับผมเรียนมาจากท่านอาจารย์ณัฐเดชประทีปพิชัย
ครับ
ได้รับฉายาว่าสามทหารเสืออาจารย์ชุมชัยคีรี
อืม
อาจารย์ชุมท่านก็มีชื่อเสียงทางด้านของไสยเวทนะครับเป็นที่ยอมรับทางสายใต้
ครับ โอเค
มีความใกล้เคียงกับสายเขาอ้อใกล้ชิดกันนะครับ
ครับอาจารย์
ผมก็เรียนตัวนี้มาครับ
โอลิเวอร์มาหาอาจารย์นี้คือไม่รู้เลยว่าอยากได้อะไรสิ่งที่เขาจะได้จากอาจารย์คืออะไรเขาเขารู้ได้ไงอะครับอาจารย์
ส่วนใหญ่เขาให้เกียรติกันนะเขาให้เกียรติเราชื่อเราที่ที่ไปดังในโซเชียลของทางเขาหรือทางที่เขาศึกษา insert มาเนี่ย
ครับผม
เขาจะรู้ว่าไม่อนุญาตให้สักตามลายที่เขาเลือกแต่เราจะเป็นคนเลือกให้เขา มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งลุ้นว่าวันนี้จะได้อะไร
ชุ ขอโทษนะอาจารย์ผมไม่ได้แบบอยากจะเอามาเทียบนะ เหมือน custom tattoo ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของความสวยงามเนาะก็คือเฉพาะบุคคลไปเลยเพราะว่าการสักยันต์ไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะขอขออนุญาตใช้คำว่ามันมี pattern ของเขาอยู่แล้วอ้าวลายอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับเก้ายอดต่อปีกอ่าครับ
ใช่อ่ะลายนี้คงกระพันลายนี้เมตตามหานิยม
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะมีแตกแขนงออกมาแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เป็น pattern ของของลายอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งกับอาจารย์นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับแต่สักจนเต็มหลังสุดท้ายก็สิบคนก็ไม่เหมือนกันสักคน
มันมีกฎไหมอาจารย์ว่าลายนี้ห้ามอยู่กับลายนี้อักขระตัวนี้ห้ามอยู่กับอักขระตัวนี้ในในลายเดียวกัน
ก็ก็ก็มีบ้างบางรายที่เรียกว่าขัดแย้งกัน
อ่า
แล้วมันก็ข่มกันเองหรือว่ายันบางยันที่ห้ามลงต่ำกว่าสะดือก็มี
สะดือ
บางยันนี่ต่ำศอกก็ห้ามแล้วนะครับอย่างเสือหัวขาดที่อาจารย์ไปเรียนมาเนี่ยผมไปเรียนมาจาก
อ๋อ ครับ
สายคุณพ่อทองสุขก้อนบุญเสือหัวขาดตัวเนี้ย
อืม
อาจารย์หลวงปู่ชัยเป็นคนสอนให้ผมต่ำกว่าศอกนี่มันแค่นี้เองนะ
ครับ
นั่นหมายความว่าตรงนี้ไม่ได้
อืม
เราก็ต้องยึดคำครูครับห้ามสัก
อืม ยันเสือหัวขาด ขอโทษนะอาจารย์ ผมไม่ค่อยเห็นมากนะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเสือทั้งตัว
ใช่ใช่มีหัวมาพร้อม
พอพอบอกมีหัวขาดปุ๊บ หลายๆคนไม่เคยเห็นอาจจะตกใจหน่อย
เอาสัญลักษณ์ของร้านกาแฟของแครอก็เป็นเสือหัวขาดแต่อันนั้นยังไม่ใช่สายที่ผมเรียนสายผมเรียนเนี่ยเสือหัวขาดเป็นอีกสายหนึ่งของทางลาว
ใช่ ใช่ อื
เสือหัวขาดนี่จะมาทางอีสานตัวที่สักก็จะเป็นตัวทำอีสานประวัติคร่าวๆแล้วกันนะครับพอสังเขปเสือหัวขาดเป็นเสือที่มีตบะและมีเดชมากมีฤทธิ์มาก
ม ครับ อืม ครับ
พวกนายพรานต่างๆเขาอยากจะไปล่าไปประหารประหารเขาแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็ต้องเสียชีวิตไปก็ต้องโต้ตอบถูกไหมครับมาฆ่าเขาเนี่ย
อืม อืม
แต่มีความเมตตาในตัวด้วยก็ไม่อยากทำไม่อยากฆ่าทำยังไงอ่ะก็ทำข้อตกลงกัน
ครับ อืม อืม
ว่าฉันจะไม่ฆ่าเธอโดยการจะตัดหัวทิ้ง แต่นายพรานก็ต้องหักดาบออกด้วย
อืม อืม
โดยที่ไม่ไปทำร้ายเขาในภาพเสือหัวขาดก็จะมีภาพดาบหักอยู่ก็ทำให้ว่าเสือตัวเนี้ย มีอานุภาพด้วยเมตตาด้วยค้ำจุนด้วย
อืม อ๋อ
ก็เสริมดวงด้วยทุกอย่างมันค้ำมันจุนทุกอย่างครับ ถ้าเป็นเสือเต็มตัวเนี่ยบางอาชีพบอกว่าไม่ควรสักเช่นอาชีพที่บริการคนอื่น เพราะว่าบางทีมันจะทำให้เราแลดูเหมือนคนใจร้อนจริงๆไม่ใช่หรอกเป็นอุปทานในตัวเหมือนเราสักเสือไปเคยเห็นภาพจำในในในสมองไงว่า
อ๋อ อืม ครับ
เสือต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเสือจะต้องมีอำนาจมีเดชใครมาว่าอะไรก็ต้องไม่ยอมอันนี้ส่วนหนึ่งความจริงของของมนุษย์อยู่แล้วว่า
อืม ครับ
คนที่สักเสือได้ในสมัยก่อนอ่ะหลวงพ่อเปิ่นเข็มหนักโลแปดกว่าจะผ่านได้โอ้โหสักหน้าอกเจ็บมาก
อืม
จิตใจต้องห้าวหาญเข้มแข็งสักไปแล้วเป็นโจรไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อเลยแต่ใจเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใครมารังแกไม่ได้แต่ผมกลับมองต่างคนที่สักเสือได้นอกจากจิตใจเข้มแข็งแล้วเนี่ยต้องมีความสุขุมรอบคอบด้วย
อืม ครับ
พอเรารู้ตัวว่าเราใจร้อนเฮ้ยช่วงนี้เราทำไมใจร้อนจังเกี่ยวกับเสือที่สักไปหรือเปล่าไม่ต้องมาหาผมหรอก เขาจะซอฟลงไปเองเอองั้นช่วงนี้ต้องระวังหน่อยต้องใจเย็นหน่อยกลายเป็นเย็นกว่าเดิมที่ว่านิ่งอย่างเสือนี่แหละ
อืม อ่า เหมือนมาเตือนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอารมณ์นี้มานะ
ใช่
แปลว่าอะไรคุณต้องรู้ต้องมีสติตลอดละ
ครับ ครับ
อย่าอย่าอารมณ์อย่างเดียวให้ให้รู้ว่าช่วงนี้ไม่แน่นะอารมณ์มาแรงๆงี้ต้องควบคุมตัวเองให้ได้
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ตอนนี้คนดังๆต่างประเทศเนี่ยถ้าผมดูเนี่ยมาเยอะมากเลยนะสตีเวนซีกัลก็มาไรอันฟิลิปเป้อย่างเงี้ย
แจสซี่แบดฟอร์ดนะครับครอบครัวมิตันเดอร์มาทั้งครอบครัวเลยพ่อคุณแม่ก็เป็นนักแสดงเหมือนกันใช่
อ่า อ่า ก็เป็นนักแสดงก็มามามาสักกับอาจารย์ด้วยทีนี้เนี่ย
ใช่
ปกติเนี่ยบุคคลเหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยันลักษณะเดียวกันไหมฮะ
เอ่อคุณคุณแม่นี่คล้ายคลึงเขาเขาจะมีปัญหาเรื่องของจิตใจนิดนึงคือเขามีความเศร้าอยู่ในจิตใจเนื่องจากเสียลูกชายไปเขาไม่ได้ขอเรื่องงานหรอก
ครับ อืม
พวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ขอเรื่องเงินเพราะว่าเขารวยอยู่แล้วเขาจะขอเรื่องของจิตใจในการทำนุบำรุงจิตใจของเขาให้ให้เข้มแข็ง
เขารวยกันอยู่แล้วล่ะ อ่า
เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนคนคนรวยเนี่ยเขาก็มีความอ่อนแอในตัวของเขาของคุณพ่อเนี่ยเป็นอินเดียแดนเลือดแท้ด้วย
ใช่
และเป็นหัวหน้าเผ่าด้วย
อืม เออ
ก็จะมียันหนึ่งที่เขาบอกว่าคล้ายกับสัญลักษณ์หนึ่งของเขา ก็คือยันเก้ายอดต่อปีก
อืม อืม
มันมันไม่ค่อยออกเห็นสื่อหรอก เขาจะมีผูกเป็นกระโจม เอาไว้โลตัวเองที่ที่เอาพวกเขาควาย
อืม
หรือว่ากระดูกสัตว์อะมาเกี่ยวหน้าอกเกี่ยวหลังแล้วโหนตัวเองขึ้นไปอยู่บนราวนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปเพื่อพิสูจน์พิสูจน์ตัวเอง เขาผ่านบทนั้นมาแล้ว
อื
เขาก็เลยได้เป็นหัวหน้าเผ่า
ม อืม
มันคล้ายเพราะเป็นกระโจมพอกระโจมเสร็จแล้วก็จะมีชายผ้าที่ชายออกไปอย่างนี้
ครับ
เหมือนเก้ายอดต่อปีของผม
อาจารย์คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะยันหรือว่าในเรื่องของจิตใจกับการที่เขามีกำลังใจมันเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งอ่ะ
ถ้าอย่างคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง
อืม
คนที่อยากรวยอยากสำเร็จในชีวิต ผมเชื่อว่ามันมันแบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกัน
ครับ
ถึงเขาไม่มาหาผม
ครับ
เขาก็รวยได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขามีความมุ่งมั่นเราก็คือให้กำลังใจให้ยันส่งเขาไปอีกก็หลายๆทางบวกช่วยกันครับ
ครับ โอเคมันก็คือส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับยันด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าจิตใจเขาพร้อม
ครับ
แล้วก็สองอย่างนี้ก็ช่วยกันหนุนให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำพวกนี้จะต้องปฏิบัติไหมอาจารย์ฝรั่งเนี่ยเขาปฏิบัติไหม
ใช่ครับ เขาเคร่งกว่าพวกเราอีกเขาถามชนิดที่เรียกว่าถามทุกเม็ดเลยนะว่าเขากลัวมากที่จะผิดข้อห้าม
เหรอ
ถ้าทำผิดเดือดร้อนเนี่ยต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาหาเรา
เราอาจจะคิดว่าฝรั่งเนี่ยไม่ศรัทธาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ศรัทธาก็คงไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วก็คงจะไม่มาพูดคุยว่าเออถ้าอยากจะดีขึ้นตรงนี้ตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างแปลว่าตรงนี้เขาพร้อมอะล่ะที่เขาจะปฏิบัติสรุปมีข้อห้ามไหมอาจารย์อะไรห้ามอะไรมั่ง
ครับ ใช่ ใช่ ข้อห้ามแต่นี้ต่างชาติจะมีความเข้าใจไม่เหมือนบ้านเรา
เออ
บ้านเราข้อห้ามผมมันจะให้เยอะกว่า ถามว่าทำไมข้อห้ามของเรามีแบบโบราณด้วย เช่นเรื่องของกินต่างๆ แต่ของต่างชาติห้ามด่าพ่อแม่ตัวเองก่อน
ครับ
ห้ามเสพยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย ในที่นี้หมายถึงว่าพวกเฮโรอีน ยาบ้า ยาอี อะไรต่างๆใช่ใช่แต่
อะไรที่ผิดกฎหมายอะโคเคนอะไรนะที่เมืองนอกมันฮิตๆกันอ่ะ
บ้านเราบุหรี่ไฟฟ้าก็ผิดกฎหมายนะ แต่ผมไม่ได้ห้าม มันมันต้อง make sense ด้วยอ่าใช่ใช่
ใช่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 ครับครับครับ
แล้วก็ไม่ผิดภรรยาคนอื่น
อันนี้ห้ามเลย
สำคัญที่สุดเลยชีวิตคนเราเนี่ย
อืม
มันสังคมมันก็จะอยู่กันแบบไม่มีความสุขต้องมาคอยระแวงกัน แอบไปมีกิ๊กมันสุขแป๊บเดียวสุขปนระทึก
ครับ
แต่ว่าปลายทางมันไม่มันไม่มันไม่สุขครับ
ใช่ ยกตัวอย่างสักหนึ่งเคสได้ไหมอาจารย์ที่อาจารย์เซอร์ไพรส์มากเลยกับการที่เข้ามาหาอาจารย์และสิ่งที่เขาขอและสิ่งที่แบบว่าเขาได้รับไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นภาพจำในหัวเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่เป็นอาจารย์สักหรือเป็นอาจารย์เริ่มเป็นอาจารย์สักใหม่ๆเนี่ย
อ่า
ผมจะดูหนังของคุณซีเกิลบ่อย
อ่า
เพราะชอบแบบแซวโอ้โหบู๊ปุ๊บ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 ครับ
โอ้เมื่อก่อนนี้เขา number one แล้ว ครับ
ใส่เสื้อคอจีนบางทีไปมาเชียร์มวยไทยที่บ้านเราก็มีใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับครับ
นึกในใจนะถ้าคนนี้มาสักนะมึงเอ้ย ระเบิดระเบ้อแน่เลยแล้วผ่านไปหลายปีที่บ้านเก่าผมที่ผมนั่งสักตรงนี้จะเป็นช่องกระจกแล้วก็ติดยันติดอะไรเยอะแยะเหลือซอกเล็กๆเอาไว้ส่องออกไปนอกบ้าน
เออ ครับ อ่า
ผมสักไปแล้วผมก็ส่องออกไปข้างนอก คนนี้เขาเดินเข้ามาด้วยเสื้อคอจีนสีดำตามภาพที่เห็นดุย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 บริการนี่กระจายไปตรงนู้นตรงนี้ทีตามเสาไฟฟ้ามั่งตามใต้ต้นไม้มั่งไม่เข้ามาในบ้านสักคนเลยเขาเดินเข้ามาคนเดียวอ่ะเหมือนฝันไหมครับจากภาพที่เราเคยคิดไว้ว่าสักวันถ้าคนนี้มาสัก
อ่า ครับ เออ ตอนนั้นอาจารย์มีชื่อเสียงยังฮะ
ยัง
แล้วอยู่ดีเข้ามาได้ไงอาจารย์ถามเขาไหมว่าอยู่ดีมาได้
คุณคุณโจคัมมิ่งพามาเป็นคนอเมริกันที่มาอาศัยอยู่เมืองไทยรักเมืองไทยและเป็นคนเขียนหนังสือ
อ่า
Lonely Planet
อ๋อ
คนแรกของประเทศไทยใช่
ซีเขาสักยันอะไรอาจารย์
สักเหมาวันผมไปเจ็ดวันได้มั้งมีเสือมีทุกอย่างที่เขาอยากได้ในชีวิตเขาใช่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันนะครับเป็นหมึกก็มีที่เป็นหมึกผมสักให้ก็คือยันพุทธซ้อนที่เจ็ดวันเนี่ยคือเป็นนั่งคุยกันซะเยอะมากกว่า
นี่สักเยอะมากเลยนะ อ๋อ อ่ะ
ภูมิรู้ทางโลกยังไงผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
รวมถึงภูมิรู้ทางธรรมด้วยซ้ำเพราะท่านคุกคีกับคนเอเชียเยอะ
ครับ
ตั้งคำถามต่างๆนานามานั่งคุยเกี่ยวกับคำถามเชิงพุทธเชิงเชิงจิตวิญญาณถามว่ารู้ไหม ไม่รู้แต่เราตอบกับปั้นทุบดินตามที่เราอยากตอบ
อ่าอ่า
ปรากฏว่าชอบ
อ่า
ก็เลยบอกว่าให้ผมเป็นมนุษย์คนเดียวที่จะเป็นอาจารย์ของเขา
อ๋อเหรอโอ้
แต่หมายความว่าอีกคนนึงอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นดาไลลามะ
อ่า
ใหญ่ที่สุดในทิเบตแล้ว
โอเคใช่ใช่เพราะว่าผมจำได้ซีวิสิกรท่านเขานับถือท่านเอ่อดาไลลามะอยู่
ครับ ครับ ก็ก็น่าภูมิใจที่ที่ผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่เป็นความทรงจำของเขา
ครับ ครับผมก็ใช้เวลาอาจารย์เจ็ดวันเลยนะในการสักแล้วสักเยอะตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์ผมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันผิดเขาอาจจะใช้เครื่องสักสักมั่งโอเคแต่ตัวอักขระทุกอย่างถูกต้องหมดอาจจะไม่ได้เข้าพิธีมันก็จะมีมีสูตรตรงนั้นเนาะ
ครับ
อ่ะเราไม่พูดถึงแล้วกัน เรามาสูตรที่มีเป็นสูตรของอาจารย์จริงๆสำหรับการสักยันต์เนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงไหนครับอาจารย์
อืม ครับ ครับหลายๆวิชาชีพก็ก็ต้องมีความมีภาระในการดำรงชีพถูกไหมครับ
ครับ ครับ
การดำรงชีพของเราเนี่ยคือการร่ำเรียนวิชามาด้วยมันก็ไม่ได้จบแค่สูตรการสักหรอกบางที่ที่บอกสักเป็นภาษาต่างดาวก็มี
อืม
ก็อยากจะให้เรียนให้เข้าถึงมากมากกว่านี้อีกหน่อยการสักยันต์อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้
ครับ อืม
อย่างน้อยเราต้องตัดความเชื่อออกไปก่อนยังมีความเชื่อมีความงมงายอยู่
อืม
รัฐบาลไม่ไม่หนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แน่ๆเข็มครูในสมัยก่อนนะครับเขาจะมีการยกเข็มถ้าถ้าอย่างนี้ก็ถ่ายจากรูปของอาจารย์ทองก็ได้ที่ท่านมายกเข็มให้ผมถึงบ้านเลยนะ
ครับ
ก็คือการยกเข็มครอบมือครอบตำราถาสายสักก็คือการถ่ายทอดวิชาทางทางเข็มเป็นสัญลักษณ์
อื้ม เข็มทุกวันนี้เราใช้เข็มสักหรือว่าเราใช้เข็มอะไรครับ
ทุกวันนี้คือโชว์แล้วครับแต่ ปัจจุบัน เนื่องจากว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยอะ
อืม
เราก็ต้องใช้หัวเข็มที่เปลี่ยนได้นะครับทำความสะอาดเปลี่ยนได้แล้วก็
อ๋อโอเคแต่ก็ยังเป็นเข็มโบราณอยู่
ทำการ sterilize ใหม่ นั่นแหละครับ ก็ก็ยังเป็นลักษณะเข็มครูโบราณอยู่
โอเคแต่ว่าทำความสะอาดไม่ไม่ใช่แบบสักเสร็จปุ๊บวางแล้วก็มาสักไม่ใช่
ครับ สักแล้วทิ้ง ใช่ไม่ใช่ทำความสะอาดด้วยคือเราสักแล้วเราเราเปลี่ยนทิ้งเลย
ตรงนี้เหรอฮะอาจารย์เปลี่ยนทิ้งเลยเหรอฮะ
เขามาเปลี่ยนแค่ท่อนปลายเราไม่ได้เปลี่ยนทั้งทั้งเล่มเล่มหนึ่งประมาณสามร้อยห้าสิบแล้วก็มันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงครับ
อ๋อแบบ แล้วทำไปซื้อที่ไหนอะฮะอาจารย์
ก็จะมีพรรคพวกกันที่เป็นอาจารย์สักเหมือนกันที่เขาทำส่งมาให้เรา
ของไทยเราเนี่ยแหละที่ทำมา
ครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ทิ้ง
เพราะผมจะไม่ใช้เครื่องสักแน่ๆ
เออ
เพราะว่าถ้าเราเราใช้เครื่องสักหมายถึงเราก็เปลี่ยนตัวเองไปในสมัยสมัยใหม่อนาคตไม่แน่ผมอาจจะใช้เครื่องสักแต่ว่าณณตอนนี้คนที่มาหาผมต่างชาติที่บินมาหาผม
อืม ครับ
เขาต้องการให้สักแบบ original
ครับผมโอเคอ่ะ
ครับผม ตัวหมึกนี่ก็ต้องสั่งซื้อมาสมัยก่อนก็จะใช้เขม่าก้นหม้อ
อืม
ชิ้นส่วนของสัตว์ดีหมูดีหมีดีงูด้วยซึ่งซึ่งมีความดำแต่สมัยนี้ก็ยังต้องใช้หมึกที่เป็นวิทยาศาสตร์
อืม
นะครับเพราะว่ามีความเข้มความดำความยืนยาวในการสัก
อาจารย์ต้องเสกไหมครับหมึก
ครับ พวกนี้ต้องซื้อมาทีโอ้โหเป็นโลๆเลยครับใช้ใช้แบบข้ามปีเลยแล้วเสกเสกในงานพิธีต่างๆใช่ครับก็เรียกว่า
อ๋อแล้วก็เสกทีเดียว แล้วเสกทีเดียว อาจารย์สักก็เสก เราสักไปเสกไปหรือ
ก็การสนธิยันต่างๆสมมติว่าผมสักเป็นอักขระเสกให้เป็นตัวกอไก่ตัวขอไข่ตัวคอควายเสือตัวหนึ่งผมใส่อาการสิบสอง สามสิบสองใส่อาการสามสิบสองหนุนท่าเสร็จผมว่างแล้วผมก็พอจะคุยได้ยันด้านนั้นๆเช่นสักเสือก็เอายันที่เกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองเสกสำทับเข้าไปด้วยก็ได้แต่เราก็มีช่วงคุยได้ครับ
อืม โอเคเขาต้องมาไหว้ครูทุกปีไหมเพื่อจะเสริมพลังให้เขาหรือว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นครับ
การไหว้ครูเป็นประเพณีในวงการสักนะครับและเป็นเครื่องหมายของศิษย์กับอาจารย์การยกพานครั้งหนึ่งหมายความว่าเป็นคุณพ่อสมมุติอีกคนหนึ่งเขาก็ต้องไม่หลงลืมครูบาอาจารย์อย่าสักเกินห้าอาจารย์นะอย่าสักหลายอาจารย์นะ
อืม อืม
ไม่ใช่หรอกที่ว่าของจะตีกันหรือของมันไม่ตีกันหรอกคุณงานความดีจะตีกันได้ยังไงแต่กลัวว่าสักไปแล้วลืม
ครับ อ๋อก็ให้มาเจอกัน
สักกับใครเนาะให้มาเจอกันอย่างน้อยก็ปีละครั้งหรือสองปีครั้งมาพบปะพูดคุยก็ผมเป็นตัวกลางผมทำพิธีบวงสรวงเชิญครูเชิญเทวดาลงมาในวันนั้นคุณมีหน้าที่แค่มาร่วมงานแล้วมาคอนเน็กกับครูบาอาจารย์
อืม อาจารย์ผมถามเลยถ้าอย่างนั้นนะที่แบบอยู่ดีก็กลายเป็นหนุมานเข้ามีเสือเข้า
ครับ
วิ่งไม่ได้หลอกเนาะแต่ความที่มันมาอยู่กันปุ๊บคำว่าอุปทานหมู่เกิดขึ้นตรงนี้อาจารย์คิดว่ายังไงครับ
คือคนที่ไม่เชื่อก็จะไปว่าคนเหล่านี้ว่า เลื้อนว่าเลอะเทอะจริงๆมันว่ากันไม่ได้เพราะเป็นความความศรัทธาของเขา
อืม ครับ
เขาศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆมากกลิ่นธูปควันเทียนในงานพิธีเสียงสวดการกล่าวองค์การเชิญเทวดาก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยผสมรวมกันทำให้เกิดอุปทานตรงนั้นขึ้นมา
อืม ครับ
กับใจที่เขาผสมออกมาว่าอยากจะมันต้องขึ้นเป็นท่าของเสือของอะไรต่างๆเนี่ย
โอเคเข้าใจแล้วครับ
มันทำให้เขาเป็นไปแบบนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าขึ้นเพราะว่ามีวิญญาณเสือเข้าไปอยู่ในตัวเขาวิญญาณลิงเข้าไปอยู่ในตัวเขา
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคนี่อาจารย์อธิบายได้ได้ได้ชัดเจนมากเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้ปกตินี่ผมเห็นเมื่อกี้แป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวชาวต่างชาติมาละคนสิงคโปร์มาอาจารย์ที่นี่อ่ามีลูกศิษย์อาจารย์ท่านอื่นด้วยใช่ไหมครับที่สามารถจะสักได้
ครับ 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 ผมผมก็จะสอนคนด้วยเราตั้งใจที่จะให้ เผยแพร่ตรงนี้ผมก็ต้องคัดกรองด้วยระดับหนึ่งบางคนก็ได้แค่เรียนให้อ่านออกเขียนได้บางคนเห็นมีแววในเรื่องของศิลปะเรื่องของการสักก็สอนให้สักด้วยอนาคตก็จะสอนฝรั่งด้วยนะ
ครับ อืม เขา เขาก็สวดด้วย
ครับ
ก็เหมือนอาจารย์เลย
เขาเขาก็ต้องเข่งวิชาด้วย
เขาสักแล้วอาจารย์ไปเสกให้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเขาต้องโตได้ตัวเองแต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนที่เข้ามาในบ้านคุ้มมันตลักษ์แล้วเนี่ยในอาณาบริเวณของผมเนี่ยทุกยันที่ออกไป
อืม ครับผม อืม
ผ่านจากคุ้มมันตลักษ์ศักดิ์สิทธิ์ทุกยันครับ
ครับ อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งมีสำนักที่ที่ที่เราเคยไปพูดคุยอ่ะถ้าเกิดสักกะอาจารย์ใหญ่ก็โอ้ราคาสูงเลยสักกับลูกศิษย์ก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยไม่ทราบของอาจารย์
สักราคาเดียวกับผมเลยนะครับ
<laughs> โอเคสรุปราคาเดียวกันนะครับ
ผมไม่อยากให้เกิดความแตกต่างความเปรียบเทียบความรู้สึกด้อยค่าทั้งที่เขาก็เป็นอาจารย์สักให้คุณเหมือนกันแต่เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่มันด้อยค่าตัวเองอะครับ
ครับ อืม ครับผม อืมก็เป็นราคาเดียวกัน
ไม่อยากให้รู้สึกอย่างนั้น ครับผมพวกนี้เขาบุ๊กกันมานี่ทุกวันนี้ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ก็มีจองมาแล้วนะครับ
โอ้
พวกนี้เขาวางแผนชีวิตของเขามาเขาจองจนเราเต็มเวลาแล้วแต่คนไทยบางทีทักมาล่วงหน้าแค่วันสองวันมันเต็มไปแล้วครับแต่ถ้าคนไทยอยากสักไม่มีปัญหาทักมาล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
อ๋อ ก็ตามคิวอะอ่ะ
ก็ยังก็ยังได้คิวครับ
ราคาเท่ากัน
เกือบเท่าขั้นตอนมันเหมือนกันแต่มันต่างในขั้นตอนของการพูดคุยต่างชาติมันคุยคุยเยอะกว่าแล้วต้องทำความเข้าใจให้เขามากกว่าคนไทย สองพันเก้าร้อย
อ่ะ
กับ สามพัน ห้าร้อย
อ่ะ
ต่างกันหกร้อยอย่างเงี้ย
ราคาที่มันต่างกันแต่ละลายเนี่ยอาจารย์วัดจากอะไรไซส์ของงานความยากง่ายในการสักหรือความขลังของยัน
ในเมื่อผมทำงานต่างชาติทุกอย่างต้อง make sense
อืม
เพราะฉะนั้นผมกำหนดตามเวลาความยากง่ายแล้วก็ตำแหน่งเหมือนเหมือนที่ช่าง Tattoo ทำเลยครับ
อืมโอเคเอาเอาความยากง่ายของงาน
มันมัน make sense กว่าอะไรที่มันมันมันเกินขอบเขตไปเช่น
เป็นหลัก
ยันเล็กๆจุ่มหมึกสามที
อืม
ไปคิดเขาเป็นหมื่นเป็นแสนผมก็ไม่ทำแต่มันก็ทำไม่ลงเหมือนกันครับ
อืม
ในส่วนของค่าครูของต่างชาติที่สูงกันนิดหน่อยเนี่ยเพราะว่าเราก็ต้องมีทีมงานช่วยแปลด้วย
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับครับ
ครับแต่ถ้าถามภาษาอังกฤษอันนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งเลยใช่ไหมครับ
ผมพูดได้ได้ครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เก่งอะไร
ได้ mango
มะม่วง
มะม่วง <laughs> อีโต้
<laughs> อีโต้หรือว่า <laughs>
มีด
โอเคขอบพระคุณอาจารย์มากเลยครับอาจารย์โหวันนี้สุดยอดเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะนะใครที่ชอบคลิปนี้ผมมั่นใจเลยว่าเราสามารถแชร์คลิปนี้เนี่ยไปให้กับทุกคนได้เลยนะเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่เฮียเองก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนะครับอาจารย์แล้วก็ติดตามอาจารย์ได้ตาม
ครับผมสวัสดีครับ
Facebook นี้เลยนะครับนะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ